สวัสดีครับ Tamago ครับ ในตอนนี้ก็มีการประกาศ banlist อันล่าสุดของ Master Duel ออกมาแล้ว โดย banlist รอบเนี่ย มันจะมีผลตอนวันที่ 1 เดือนหน้าครับ ผมเห็นมาตั้งแต่ตอนอยู่ในเกมแล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะไปกันเร็วๆ ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง คลิปมันจะได้แบบไม่ยาวมากอะเนาะ เริ่มที่โซน Unlimit ก็จะมี Spright Blue กับ Nadir Servant แล้วก็ตัว Spright Jet ที่ปรับจาก 2 ไป 3 ครับ แล้วก็ Nimble Beaver อันนี้ก็ปรับจากใส่ได้ 1 เป็นใส่ได้ 3 ครับ โอเค ทีนี้โซน Semi Limit อันแรกก็ Maiden of White จาก 3 ไป 2 แล้วก็ Branded Fusion จาก 1 ไป 2 และ Sage with Eyes of Blue จาก 3 ไป 2 ครับ แล้วก็โซน Limit ก็จะมี Bonfire จาก 2 ไป 1 แล้วก็ OSS Original Sinful Spoil จาก 3 ไป 1 ครับ Full Change ก็มีเท่านี้ ขอพูดถึงโซน Unlimit ก่อน ในโซนเนี่ย มันก็เป็นการไอ้ปลด nerf ตัว Spright เนาะ ก็แอบน่ากลัวอยู่ครับ เพราะว่าตัว deck Spright เนี่ย มันก็เคยเป็น meta เนาะในตอนช่วงปี 2023 ครับ ก็ต้องรอดูกันนะว่าพอปลดมาแล้วเนี่ย ลงสนามจริงแล้วเนี่ย มันจะโอเคหรือเปล่าอะนะ ไม่ชัวร์ว่ามันโดน power creep ไปในระดับไหนแล้วครับ ต้องรอให้เห็นภาพอย่างเดียว แล้วก็ Nadir Servant อันนี้ก็มีการปรับไปปรับมาเนาะคือก่อนหน้านี้ก็เอาจาก 3 ลงไป 2 รอบนี้ก็จาก 2 ขึ้นมา 3 ครับ มันก็เป็นใบที่ค่อนข้างโกงใน deck พิธีกรรมอะไรพวกเนี้ยเนาะใน deck Dogmatika ด้วยอะไรแบบนั้นด้วยครับ ก็นั่นแหละนะ ต้องรอดูว่าพอกลับมา 3 เนี่ย มันจะยังโอเคอยู่หรือเปล่าครับ นอกจาก Dogmatika นอกจากVoiceless หรือ deck พิธีกรรมเนี่ย มีการใช้ในมิคังโกะด้วยเนาะไม่ชัวร์ว่า Stun เอาไปใช้ด้วยหรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละ เป็นใบที่เก่งใบหนึ่งครับ แล้วก็ในโซน Semi Limit เนาะไอตัว Branded Fusion เนี่ย อันนี้เห็นภาพอยู่ว่าในเดือนหน้าเนี่ย อาจจะมีการเอา Alternate Art ของการ์ดใน deck Branded อะมาขายก็เป็นได้ เขาก็เลยปรับไอใบเนี่ยขึ้นมาเป็น 2 ใบเพื่อขายของอะไรแบบนั้นเนาะครับ เป็นไปได้ แต่ก็นั่นแหละนะ พอปรับขึ้นมาแล้วมันก็ทำให้ไอตัวคนเล่น Branded เนี่ย เขาสามารถที่จะ hard draw เจอใบนี้ได้ง่ายขึ้นอะเนาะเราก็จะสู้กับ Branded กันยากขึ้นครับ ก็ยินดีกับคนเล่น Branded ด้วย แล้วก็ ไอของ Blue Eye เนาะ Maiden กับไอตัว Sage เนี่ย โดยส่วนตัวนะ ผมไม่ได้มีปัญหากับตัว ไอ main engine ของ Blue Eye ขนาดนั้น ผมมีปัญหากับ Primite มากกว่า คือตัว deck Blue Eye เนี่ย บอร์ดมันอะมันโดยส่วนตัวนะ มันก็แข็งแหละ บอร์ดมันอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แหกยากขนาดนั้นในความรู้สึกผมนะ ที่ผมรำคาญจริงๆอะ ก็จะเป็นตัว Drill Beam จากไอ้ Engine Primite มากกว่า แต่ว่าด้วยความที่ ไอ้ตัวแพ็คของ Primite อะมันยังอยู่ในช่วงขายของอะเนาะ เออมันยังไม่หมดเวลาขายของในตัวเกม Master Duel ในตัวช็อปของ Master Duel ก็เลย ไม่แปลกที่โคนามิเขาจะมายิงตัว Main Engine ของ Blue Eye แทนนะเนาะ แต่นั่นแหละโดยส่วนตัวผมอยากให้ยิงไอ้ Engine Primite มากกว่าครับ แล้วก็ ไอ้โซน limit เนาะ ตัว Bonfire เนี่ย อันนี้ไม่แปลกใจครับ เพราะว่ามันควรไปอยู่หนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็ ตัว OSS เนี่ย อันนี้ผมขอเช็คก่อน ก่อนที่จะพูดอะไรออกมา Snake Eye Fiendsmith คนนี้ใส่สองเนาะ แล้วก็ไอคนเนี้ย คนนี้ก็ ใส่หนึ่งครับ ใส่1ถึง2ใบ ก็เป็นใบที่ โดยส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเขาจะมายิง Snake Eye ตอนเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ควรเป็นใบเนี้ย ครับ คือโดยส่วนตัวผมอยากให้ไปยิงไอ้ตัว Diabellstar มากกว่า กับไอ้ตัวDeception of Sinful Spoil มากกว่า ครับ ไอ้ใบที่แบบสามารถที่จะหาไอ้พวกนี้ออกมาได้อะเนาะ เออผมอยากให้ไปยิงเจเดียเบลมากกว่า ครับ แต่เอาใบนี้ไปเหลือหนึ่งก็โอเคประมาณหนึ่งแหละ เออไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น โอเค ก็ประมาณนี้เนาะกับตัวไอ้ banlist ล่าสุดของ Master Duel ครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนช่องผมเนี่ย ก็สามารถที่จะ Member หรือว่า Super Chat Super Thanks หรือว่าจะ Donate ได้ในช่องทางใน Description ก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ